ผมตอนนี้เรามาดูการดวลจุดโทษกันนะฮะ ระหว่างอบจ.ชัยนาทนะครับกับพิชยะ หลังจากที่สกอร์เสมอกัน1-1ในฟุตบอลนักเรียนกรมพละศึกษานะครับ ลองมาดูกันนะฮะว่า คนที่หนึ่งนะฮะ คนที่หนึ่งของชัยนาทนะครับ ลูกนี้โอ้โหผู้รักษาประตูเซฟไม่ได้นะครับ หมายเลขหนึ่งนะฮะของ ชัยนาทนะครับยิงไม่เข้านะครับเซฟได้นะฮะด้วยผู้รักษาประตูนะฮะโอ้โหผู้รักษาประตู super save ครับลูกนี้ ก็ยังเป็น1-1นะครับ ชัยนาทยิงก่อน พิชยศึกษาในคนที่หนึ่งนะครับ หมายเลข23นะครับ ยิงด้วยขวาโอ้โหชนคานครับไม่เข้าเหมือนกัน ไม่เข้าเหมือนกันนะครับโอ้โหลูกนี้ คานเซฟไว้ให้นะ ถือว่าโชคดีนะครับ ยังโชคดีอยู่นะครับชัยนาท มาดูลูกต่อไปครับคนที่สองของชัยนาทนะครับ หมายเลข4นะครับ ลูกนี้โอ้โหปัดไปได้ครับโอ้โห เซฟได้2ลูกติดเลยนะครับ สะใจครับสะใจ สะใจครับสะใจ เดาทางถูกนะครับ คนที่สองของพิชยะครับ ดูคนที่สองกัน ลูกนี้เซฟได้เหมือนกันครับโอ้โห สุดยอดครับสุดยอดครับ ต้องเป็นเด็กเก็บบอลให้ด้วยนะเนี่ย ยังยิงประตูกันไม่ได้นะครับลูกนี้ มาดูลูกนี้ครับ ลูกนี้เข้าไปแล้วครับโอ้โหคนที่สาม ไม่พลาดครับ หมายเลข5นะครับของชัยนาทยิง ไปก่อนนะครับ2-1ครับผม ยิงก่อนนะครับ วันนี้ความกดดันมาอยู่ที่พิชยะแล้วนะฮะยิงตามหลัง ดูลูกนี้ครับ ชนเสาเข้าไปครับโอ้โห สุดๆครับตามมาแล้วครับ2-2ครับ คนที่3ไม่พลาดด้วยกันทั้งคู่นะครับ เอาครับมาดู คนที่4ของชัยนาทครับเบอร์13นะครับ หมายเลข13ดูลูกนี้ครับ โอ้โห เฉียวเสาประตูออกไปเยอะเหมือนกันนะครับลูกนี้พลาดนะครับ เอาละ มาดูคนที่4หมายเลข15ของพิชยะนะครับ อันนี้ถ้ายิงเข้าก็ได้เปรียบเลยนะครับลูกนี้ หมายเลข15นะครับ โอ้โหแปรตรงตะข่ายเต็มๆครับ ได้เปรียบแล้วครับตอนนี้พิชยะนำไปแล้วครับ3-2นะครับยิงทีหลังนะครับแต่ขึ้นนำไปแล้วนะครับตรงนี้ความกดดันมา ตรงฝ่ายของชัยนาทแล้ว มาดู คนที่5นะครับ หมายเลข10มาดูครับหมายเลข10ลูกนี้ซัดไปชนเสาครับ แพ้ทันทีนะครับโอ้โหลูกนี้ คนที่5ของพิชยะไม่จำเป็นต้องยิงนะครับตอนนี้
สำหรับ แชมป์ 14 ปีประเภทคอในปีนี้ครับฟุตบอลนักเรียนกรมพละศึกษาครับ
ถือว่าชนะไปเลยนะครับ
ก็ได้แก่โรงเรียน พิทยาศึกษา
นี่นะครับกองเชียร์นะครับ โอ้โห
แล้วก็พิทยาก็ได้ รุ่น 14 ปีกันครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับจะเป็นรุ่น 16 ปี
ร้อยนะครับแชมป์ ฟุตบอลนักเรียน
ท่านผู้มีเกียรติครับ
กรมพละศึกษานะฮะแชมป์รุ่นอายุ
ต่อไปเป็นการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนกรมพละ
14 ปีนะฮะ ก็ตกเป็นของโรงเรียนพิชยะนะครับ
ประจำปี 2559 ผู้ชิงชนะเลิศ
พิชยศึกษานะครับ
อายุ 16 ปีประเภทคอ เป็นการพบกันระหว่างทีมโรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรี พบโรงเรียนสตรีอ่างทอง
สตรี
สวนกุหลาบนนทบุรีครับอยู่ในชุดเสื้อชมพูฟ้าครับกางเกงขาวแล้วก็ถุงเท้าขาว
อ่างทองกับ สวนกุหลาบนนทบุรีนะเดี๋ยวคู่ต่อไปนะ เดี๋ยวเรามา
รายงานผู้เล่นครับ 11คนแรกประกอบด้วยกัปตันทีมและ
ดูการแข่งขันคู่ต่อไปกัน